สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคน มื้อนี้ก็สิพาเข้าป่าไปเบิ่งเห็ด Kantarell หรือว่าเห็ดมันปู เห็ดเหลืองล่ะค่ะ ปีนี้ทางใต้ของนอร์เวย์แห้งแล้งค่ะพี่น้อง ฝนบ่ตกต่อกันหลายอาทิตย์ค่ะ เห็ดก็อยากเกิดแต่ว่าหั้งเกิดมาแล้วก็แห้งค่ะพี่น้อง แล้วเบิ่งแหน่ ไปไปเบิ่งกันค่ะว่าเห็ด Kantarell สิได้บ่ค่ะมื้อนี้
เก็บเห็ดค่ะพี่น้อง เก็บเห็ด Kantarell แห้งคักแห้งแน่ค่ะพี่น้องเห็ดน่ะแห้งจนกรอบ แล้วเบิ่งพี่น้อง เลย กรอบเบิดพี่น้อง นี่ จะโตนให้ เห็ดดอกนี่ทุกปีเนี่ยงามงามเลยค่ะดอกบักใหญ่บักใหญ่ บาย ไม่ก็หลายอยู่ค่ะปีนี้แต่มันบ่ใหญ่พี่น้องมันแห้งแล้วบ้างนะ กรอบเบิด จ้ะ เห็ดกรอบเห็ดกรอบ จังได้ก็สิได้กินเห็ดค่ะพี่น้อง ยังไง จักแห้งบ่แห้ง จักแห้งบ่แห้งพี่น้อง
เห็ดที่ไปเก็บมานะคะ แล้วเบิ่งมันแห้งจนว่า พ่อใหญ่ข่อยเลาก็เลยทำความสะอาดออกให้ค่ะพี่น้อง ปกติข่อยไปเก็บเห็ด Kantarell มาพ่อใหญ่เลาก็สิมาอบในเตาอบให้มันแห้งค่ะพี่น้อง แล้วเลาก็เอาไปเป็นส่วนผสมในการทำอาหารฝรั่งอาหารนอร์ทเลาล่ะค่ะ แห้งๆแบบนี้ก็ดีสิบ่ได้ต้องใช้เวลาอบโดนในตู้อบค่ะพี่น้อง <laughs> แต่เลยโตนเห็ดปีนี้แห้งแล้งคักค่ะพี่น้องเอ้ย วิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอพาไปเก็บเห็ด Kantarell หรือว่าเก็บเห็ดมันปูเนาะค่ะเนาะ กะมันแล้งค่ะพี่น้องเห็ดปีนี้เกิดยากยากค่ะกะได้ประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมวิดีโอเด้อค่ะเด้อ ฝากช่องนี้เด้อค่ะ NingBrevik lifestyle in Norway ค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะเท่านี้แล้วเนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ